สวัสดีค่ะทุกคนครูวันเองอะนะคะ วันนี้ครูก็มาแบบ <laughs> คือจริงๆไม่ได้ตั้งใจอัดคลิปเหมือนกันพอดีว่ามีเอ่อคนถามเข้ามาลูกศิษย์ที่เรียนทางหน้าเพจเนี่ยนะคะ ถามเข้ามาใน inbox บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเขียนพล็อตแล้วพล็อตมันไม่ดีอย่างเงี้ยนะแล้วเราควรที่จะบอกว่ายกเรื่องใหม่แก้ใหม่ทั้งหมด หรือเราควรที่จะ เอ่อด้นสดเอาให้มันจบไปเลยอย่างเงี้ยเอายังไงดีคะครูอ่ะ คุณรู้เปล่าว่าเวลาที่คุณมีปัญหาที่จะตัดสินใจอย่างเงี้ยนะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องพล็อตอาจจะเรื่องอะไรก็ตามที่คุณบอกว่าตัดสินใจไม่ถูกเฮ้ยครูคะแบบว่าหนูเริ่มใหม่เลยดีหรือว่าหนูแบบว่าเอ่อไปต่อดีอย่างเงี้ยคุณตัดสินใจไม่ถูกอ่ะคุณรู้เปล่าว่าปัญหาจริงๆอ่ะ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าจะยกเรื่องใหม่ดีหรือว่าจะด้นสดดีปัญหาจริงๆคือคุณฟุ้งซ่าน คุณจิตใจคุณอะมันไม่สงบ จิตใจคุณมันฟุ้งซ่านจิตใจคุณมันสับสนกระสับกระส่ายคิดไม่เอ่อการที่คุณคิดไม่ออกอ่ะมันเหมือนกับใจคุณมันแกว่งแล้วไงนึกออกปะใจคุณมันแกว่งแล้วเนี่ยสิ่งเนี้ยที่ทำให้คุณตัดสินใจไม่ได้ เวลาที่เอ่อคุณรู้สึกอะนะสมมุติอะนะอ่ะสมมุติว่าคุณเอ่อคุณรู้สึกอย่างเงี้ยคุณอาจจะไม่รู้ตัวหรอกแต่ลองกลับเข้ามาในใจได้ดูดิ คุณฟุ้งซ่านจริงไหมเฮ้ยเนี่ยถ้าเกิดว่าเขียนด้นสดไปเลยเนี่ยนะแล้วมันจบแล้วมันไม่ดีเดี๋ยวคนอ่านด่าทำไงวะเนี่ยแฟนคลับหายทำไงวะเนี่ย หรือว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราอะอะไรนะแก้พล็อตใหม่หูยเสียดายอะเขียนมาตั้งเยอะเนี่ยฟุ้งซ่านใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงถูกปะประเด็นหลักๆเลยอะ ประเด็นหลักๆที่คุณตัดสินใจไม่ได้เพราะว่าคุณฟุ้งซ่านค่ะ ดังนั้นขั้นแรกคุณต้องระงับความฟุ้งซ่านคุณรู้เปล่าว่าต่อให้ครูบอกคุณอะ เออคุณยกเรื่องใหม่ไปเลยเอาใหม่เลยทำใหม่หมดเลย คุณก็จะแบบว่า ถ้าถ้าใจคุณบอกถ้าคือทุกคนอะมันมีช้อยอยู่ในตัวตัวเองอยู่แล้วคุณรู้ป่ะ ถ้าในใจคุณอะคุณบอกว่าในใจลึกๆของคุณอะนะคุณตัดสินใจอยู่แล้วในใจเอเองอะแต่คุณไม่รู้ตัวว่าคุณอะจะด้นให้จบ แล้วครูบอกคุณเงี้ยบอกเออคุณยกเครื่องใหม่ไปเลยเอาทำเรื่องใหม่ไปเลยอย่างเงี้ย คุณก็หูยงั้นงี้งี้งุนงั้นงุนงี้งั้น แล้วคุณก็จะเลือกไอ้ที่ใจคุณเลือกเอาไว้แล้วคุณเชื่อปะล่ะ คุณเชื่อปะล่ะหรือถ้าใจคุณเลือกเอาไว้แล้วว่า คุณจะเอ่อยกเรื่องใหม่ทั้งหมดเขียนใหม่หมดเลยเนี่ยแล้วครูบอกไม่เป็นไรคุณเอาเลยเอาต่อให้จบเลยเงี้ยคุณก็อุ้ยงันงีงุนงันงันงีงุนงันแล้วก็เลือกไอ้ที่ใจคุณอะ มีธงอยู่แล้วนึกออกไหม ดังนั้นเนี่ยครูบอกเลยว่าเรื่องของเรื่องอ่ะก็คือเราทุกคนมีธงอยู่ในใจอยู่แล้วแต่คุณไม่รู้คุณไม่รู้ว่าคุณมีธงทำไมคุณถึงไม่รู้ทำไมคุณถึงไม่รู้ว่าไอ้ธงในใจคุณมันคืออะไรเพราะว่าคุณฟุ้งซ่านไง ถูกปะเพราะคุณฟุ้งซ่านไงดังนั้นขั้นแรกเวลาที่คุณตัดสินใจไม่ได้ไอ้นั่นดีไหมไอ้นี่ดีไหมเฮ้ยนั่นไม่ดีเฮ้ยนี่ไม่ดีเนี่ยเวลาที่คุณตัดสินใจไม่ได้ขั้นแรกให้คุณหยุดความฟุ้งซ่านเอาไว้ก่อน ทำยังไงล่ะคะครูใช่ไหม คุณรู้ป่าวว่าลูกศิษย์คนนี้นะ ที่เขาถามครูแบบเนี้ยครูตอบเขาไปว่าอะไรรู้ป่ะ ครูตอบว่าให้นั่งสมาธิค่ะ นั่งสมาธิดับความฟุ้งซ่านทั้งปวงลง กลับเข้ามาในใจตัวเอง ดูซิว่าในใจของเราจริงๆแล้วอ่ะมันต้องการอะไร มันง่ายมากเลยคุณรู้เปล่าว่าเวลาคุณนั่งสมาธินะแล้วจิตคุณสงบ พอใจคุณอ่ะมันสงบลงสงบลงสงบลงถึงจุดหนึ่งอ่ะ คุณจะมองเห็นคำตอบนั้นด้วยตัวคุณเองคำตอบที่มันอยู่ในลึกๆข้างในที่มันเป็นธงของคุณที่จิตวิญญาณของคุณเรียกร้องอ่ะมันอยู่ตรงนี้แหละมันอยู่ในใจคุณนั่นแหละแต่คุณจับสัญญาณมันไม่ได้ เหตุผลที่คุณจับสัญญาณมันไม่ได้เพราะคุณฟุ้งซ่าน ครูยังคิดเลยครูตอบเขาไปแบบเนี้ยให้นั่งสมาธิแล้วพอจิตสงบแล้วอะแล้วก็เอ่อให้ถามตัวเองตอนที่จิตใจสงบอะนะ ครูก็ยังคิดเลยว่า เขาจะด่าครูครูวะเนี่ย <laughs> เขาจะบอกว่าเฮ้ยถามเหมือนไม่ได้ถามเลยครูตอบเหมือนไม่ได้ตอบเลยครูอย่างนี้หนูจะถามครูไปทำไมอย่างเงี้ย แต่นี่คือทางที่ดีที่สุด นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า ในเวลาที่คุณได้คำตอบซึ่งมันออกมาจากจิต ใต้เอ่อจิตตัวในของคุณอะจิตใจจริงๆของแท้ของคุณที่เป็นจิตบริสุทธิ์ข้างในตัว คุณรู้ป่ะว่า คุณจะทำสุดติ่ง คุณทำสุดติ่งกระดิ่งแมวเลย เวลาที่คุณตัดสินใจเอ่อถ้าคุณสงบแล้วนะหมายถึงว่าจิตคุณสงบคุณหยุดความฟุ้งซ่านไว้ได้แล้วนะ แล้วคุณถามตัวเองคุณมองเห็นธงในใจที่ใจของคุณเรื่องแล้วคุณไม่ต้องเอาเหตุผลอีบ้าอีบอมายุ่งนะอุ๊ยเนี่ยเขียนไปแล้วตั้งเยอะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวงี้เดี๋ยวงุ้นอีนี่คือเหตุผลถูกเปล่าอุ๊ยเนี่ยจะเขียนใหม่เหรออุ๊ยเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวงี้อีนี่คือเหตุผลคุณตัดเหตุผลออกไปให้หมดเลยช่างหัวเหตุผลมันไปเลยนะ คุณเอาสิ่งที่ใจลึกๆของคุณต้องการอะนะเอามาเป็นตัวตั้ง ถ้าจิตลึกๆข้างในของตัวคุณเองเนี่ย เรียกร้องให้เขียนใหม่ คุณเขียนใหม่เลย แล้วคุณช่างหัวเหตุผล อีเหตุผลอีใบบอช่างหัวมัน อะไรแวบมาในหัวตัด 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 ช่างหัวตรรกะทุกสิ่งอย่าง ทำอย่างเดียว ทำในสิ่งที่จิตใจเราต้องการทำในสิ่งที่หัวใจเราเรียกร้องอ่ะ คุณเรียกร้องยังไงคุณทำแบบนั้นเลย แล้ว ทำ ต้องทำให้สุดติ่ง ทำ ต้องทำให้ถึงที่สุด ไม่ถึงที่สุดไม่มีความหมาย หมายความว่าอะไร ตัดสินใจเขียนใหม่ เขียน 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 เขียนไปครึ่งทาง เฮ้ย จะดีเหรอ เหตุผลมาอีกแล้ว ตรรกะมา ผุดมา ผุดมา พอคุณตัดมันแล้วคุณดึงเอาให้มันสุด ถ้าคุณตัดสินใจทำใหม่ คุณทำให้มันสุด เอาให้มันเสร็จ ให้มันจบ หรือถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจด้นอย่างเดียวเอาจบเลย คุณก็เอาให้มันจบ นิยายที่ดีคือนิยายที่จบ คุณรู้ป่าวว่ามีคำพูดหนึ่งที่ครูชอบมากเลย เป็นคำพูดของเอ่อครูก็เพิ่มพลังชีวิตคิดบวกนะ ครูก็ก็บอกว่า เมื่อไหร่ที่ถามตัวเองว่าถูกไหมอีที่ตัดสินใจเนี่ยถูกไหมตอบไปเลยว่าถูก ให้คำตอบเดียวนะถูก สมมุติว่าคุณนั่งสมาธิจิตใจสงบคุณตัดสินใจ เออ ตัดสินใจแล้วว่าจะด้นสดจบเลย ไม่แก้อะไรแล้ว เอาจบเลย คุณตัดสินใจอย่างนี้นะ คุณเอาจบเลยนะ เมื่อไหร่ที่คุณกำลังเขียนเขียนแล้วคุณมีบางอย่างผุดขึ้นมาในใจอ่ะ เฮ้ย จะดีเหรอ ตอบตัวเองไปเลยดี ดี เฮ้ย ถูกปะวะ ถูก คุณเข้าใจคำนี้ป่ะ เพราะว่าอะไรป่ะ เพราะอะไรป่ะ คุณไม่ต้องสนเพราะว่าถูกถูกเพราะว่าอะไร คุณถ้าคุณตอบว่าถูกอ่ะ เดี๋ยวสมองคุณมันก็ไปหาเหตุผลให้เองแหละว่ามันถูกเพราะอะไร แต่ถ้าคุณถูกปะวะ ผิด ถูก ผิด อ่ะ อีกข้างผิดสมองก็หาเหตุผลข้างผิดมาใส่ตัวคุณน่ะ นะ และอีกข้างถูกสมองก็หาเหตุผลข้างถูกเอากลับมาฟุ้งซ่านอีก ไม่ คุณมีธงแล้วคุณตอบไปเลยถูก เมื่อคุณฟันธงเมื่อไหร่ เมื่อคุณเห็นจิตตัวในของคุณเมื่อไหร่ว่าคุณต้องการอะไรแล้วคุณทำนะ เมื่อไหร่ที่คุณมีคำถาม ว่าถูกไหมตอบไปเลยถูก ใช่ไหมใช่ ดีไหมดี เดี๋ยว เดี๋ยวสมองมันหาเหตุผลให้เองแหละว่ามันดีเพราะอะไร ครูเคยเป็นนะ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เอ่อครูเริ่มฝึกใหม่ๆ ดีไหมดี ดีเพราะอะไรวะ ไม่รู้ช่างหัวมัน ไม่รู้ช่างหัวมันดีไหมดี ดีไหมดี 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 ถามตัวเองกี่ครั้งว่าดีไหมก็ดี แล้วเดี๋ยวสมองอ่ะ มันจะหาเหตุผลให้คุณเองแหละว่าดีเพราะอะไร แล้วเมื่อเมื่อเมื่อถึงจุดนึงอ่ะ พอคุณเขียนจบอ่ะ คุณก็จะรู้ว่ามันดีจริงๆ จำไว้เลยนะ อะไรที่คุณเลือก อันนั้นน่ะดี อะไรที่เราอยากได้อยากมีอะนะ อะไรที่เราเลือกอะนะ คุณรู้ป่ะ มันเป็นของเราตั้งแต่เวลาที่เราตัดสินใจเลือกมัน เราเลือกมันมันก็เลือกเราอะเอาง่ายๆนึกออกปะ คือเลือกอย่างเดียวเลือกทางสำเร็จ เฮ้ยด้นสดจะสำเร็จเปล่าสำเร็จคุณบอกตัวเองไปเลยสำเร็จ แล้วคุณก็ทำแบบคนสำเร็จไปเลย เฮ้ยเอ่อจะตัดสินใจแล้วจะเลือกเลือกทำใหม่ยกเครื่องใหม่ยกเรื่องใหม่เลยทั้งเรื่องดีไม่ดีดี ดีเราเลือกมันมันก็เลือกเราอะ เราเลือกมันมันก็สำเร็จอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัดสินใจตัดความฟุ้งซ่านข้อที่หนึ่งตัดความฟุ้งซ่านข้อที่สองตัดสินใจด้วยจิตตัวในที่อยู่ลึกๆความต้องการของแท้ในใจของเรา สาม ด้นเอายันจบเลยไม่จบไม่เลิกลาไม่สำเร็จไม่เลิกลา คุณสำเร็จแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วตราบใดที่คุณทำมันจนจบนะคะ ทีนี้เรื่องแบบเนี้ยมันต้องอาศัยการฝึก มันต้องอาศัยการฝึก หลายคนบอกว่านั่งสมาธิครูคะคุณจะบ้าคุณจะให้หนูนั่งสมาธิทำไมแบบว่าจะเข้าทรงถามเทพเจ้าเหรอ ไม่อะถ้าคุณเชื่อเทพเจ้าคุณถามเทพเจ้าดิเอาดิแต่คุณต้องทำจิตใจให้สงบก่อนแล้วค่อยถาม ถ้าคุณเชื่อในเอ่ออะไรล่ะถ้าคุณเชื่อในเทพเจ้าคุณถามเทพเจ้าถ้าคุณเชื่อในตัวเองคุณถามตัวเองถ้าคุณเชื่อในจักรวาลคุณถามจักรวาลถ้าคุณเชื่อในเบื้องบนหรือใครที่พิทักษ์รักษาดูแลคุณอยู่คุณสงบจิตสงบใจแล้วถามท่านไปเลยถามเลยนะ สิ่งที่คุณถามมันจะออกมาจากจิตใจลึกๆของคุณเองนั่นแหละคำตอบมันอยู่ตรงนั้นแค่คุณไม่รู้เพราะคุณฟุ้งซ่านแค่นั้นเองเนี่ย แต่อย่างที่ครูบอกไงมันต้องฝึกไงสมาธิอ่ะคุณทำได้ปะล่ะพูดหายใจเข้า เฮ้ยคืนนี้ทำงานทันบอกว่าเนี่ยเขียนไม่ทันแล้วเนี่ยคนอ่านก็ด่าเนี่ยเลย โธ่ เฮ้ยตายแล้วเนี่ยดูนี่เนี่ยครูวันก็สอนไปตั้งเยอะฉันก็ทำไปตั้งเยอะทำไมฉันทำไม่ได้พุทเฮ้ยเนี่ยไอ้คุณเห็นปะความฟุ้งซ่านมันบังเกิดเพราะอะไรเพราะคุณไม่ได้ฝึก ถูกปะ คือคุณต้องฝึกนะสมาธิเป็นของทุกศาสนาสมาธิไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาใดสมาธิเป็นวิทยาศาสตร์สมาธิคือการจัดการสมองของเราเองดังนั้นเนี่ยทำนะคะฝึกนะ คุณมีคอร์สคอร์สหนึ่งซึ่งครูไม่เคยโฆษณาเลยใช่ไหมล่ะ ชื่อคอร์สว่าสูตรลับสำเร็จในสามเดือนอ่ะคุณรู้ป่าวว่าในคอร์สนั้นน่ะคือก่อนที่คุณจะไปสู่ความสำเร็จอย่างยิ่งยวดและรวดเร็วได้อ่ะ คุณต้องตัดความฟุ้งซ่านเป็นก่อน ดังนั้นจุดเนี้ยครูให้ลูกศิษย์ทุกคนในคลาสนั้นน่ะนะ ปฏิบัติสมาธิ คือคุณไม่ต้องไปถึงขั้นฌานกรรมฐานอะไรอะนะแค่สงบใจตัวเองให้ได้อะนึกออกปะ ความคิดมาตัดได้ความคิดมาตัดได้ความคิดมาตัดได้ ถ้าความคิดคุณตัดได้อารมณ์คุณก็ตัดได้ นึกออกปะ ฟุ้งซ่านมาตัดได้เสียใจมาตัดได้โกรธมาตัดได้ ถ้าคุณถึงขั้นนั้นเมื่อไหร่อะนะ คุณจะเห็นจิตที่ผ่องแผ้วบริสุทธิ์ในตัวเอง คุณจะเห็นคำตอบจากคนที่คุณเป็น คุณจะเห็นคำตอบที่อยู่ที่จากอยู่ข้างในลึกๆของตัวคุณเองอะ แล้วมันจะเป็นคำตอบที่มั่นคงถาวร ถ้าและอย่างที่บอกนะ อย่างที่บอกนะ มันต้องฝึกนะ เอ่อ การฝึกเนี่ย คุณอาจจะนั่งสมาธิแค่วันละไม่กี่นาทีใช่ปะ นั่นก็โอเคแล้วนะ แต่ระหว่างวันอะคุณต้องฝึกทุกขณะจิต อีบ้าอีบอเข้ามา อุ๊ย ดีดทิ้ง อีบ้าอีบอเข้ามาตัด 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 ถ้าคุณฝึกที่จะตัดมันอะ คุณก็จะ คุณก็จะอยู่ คือคุณจะไม่เกิดความฟุ้งซ่านในหัวใจ คุณต้องฝึกที่จะอยู่กับปัจจุบัน ดังนั้นเนี่ยครูแนะนำให้ดูคลิปปัจจุบันสำคัญที่สุดก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะ ปัจจุบันสำคัญที่สุดเพราะอะไรคุณไปดูนะ แล้วก็ จากนั้นเนี่ยอย่างที่ครูบอกคุณต้องฝึกที่จะตัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกจากจิตใจของตัวเองนะคะ แล้วคุณก็จะอยู่ได้อย่างสงบและมีความสุขค่ะ โอเคนะ ทีนี้อีกเรื่องนึงแล้วกัน ไหนๆพูดแล้วแถมเลยลูกศิษย์คนเดิมนี่แหละ พอเดียนบอกให้นั่งสมาธิทำจิตใจให้สงบถามตัวเองแล้วเนี่ยนะ เขาก็บอกครูมาว่า เขาเนี่ย เขียนตาม เออเรียนนะ อุตส่าห์นั่งเรียนทาง YouTube ทางหน้าเพจคลิปที่ครูทำเนี่ย นั่งเรียนไว้นะ แล้วเอาไปเขียนนะ อุตส่าห์ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแต่คนอ่านไม่ชอบ แล้วก็ ทำให้เขาทำไมรู้ป่ะ ว่าตัวเอง ด่าตัวเอง คุณ คือครูมองว่าเราอะคือคนที่อยู่กับตัวเองไปจนวันตายใช่ปะ ดังนั้นคนที่เราต้องรักมากที่สุดก็คือตัวเราเองถูกปะ ครูแนะนำให้ชมตัวเอง ครูคะหนูจะไปชมอะไรคุณคิดดิ คุณคิดดิว่าคุณทำอะไรได้บ้างถ้าสำเร็จบ้าง วันนี้เขียนนิยายได้สามบรรทัด อุ๊ยเก่งจังเลย ฉันเขียนนิยายได้ตั้งสามบรรทัด สำนวนยอดเยี่ยมดีมากเลย วันนี้ฉันเรียนคลิปครูวันไปเอ่อสามคลิป ฉันจดเลคเชอร์ได้หมดเลย ฉันยอดเยี่ยมมากเลย มันมีในหนึ่งวันมันมีสิ่งที่คุณทำได้อย่างยอดเยี่ยม เพียงแต่คุณไม่เคยฝึกตัวเองให้ชมตัวเอง คุณถึงได้ไม่รู้ คุณถึงมองไม่เห็น มันอยู่ตรงนั้นแหละ แต่คุณมองไม่เห็น เพราะคุณไม่ได้ฝึกตัวเองให้มองเห็นมัน นึกออกปะ เมื่อไหร่ที่คุณฝึกตัวเองให้มองเห็นมัน คุณก็จะเห็นมันนั่นแหละ ถูกไหม ทีนี้ ครูเคยสอนพวกเราใช่ปะ ว่า ขั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณต้องหยุดบ่นกลด่า คำว่าหยุดบ่นกลด่า มันไม่ใช่การหยุดบ่นกลด่าคนอื่น หยุดบ่นกลด่าสถานการณ์เท่านั้น มันคือการหยุดบ่นกลด่าตัวเอง คุณต้องรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ รอบตัวคุณเนี่ยนะ ทุกอย่างที่คุณมีคุณเป็นอะนะ มันเกิดจากตัวคุณเอง มันเกิดที่คุณ ดับที่คุณ มันเกิดที่คุณ แก้ที่คุณ คุณเข้าใจใช่ไหมคะ ซึ่ง ไม่ต้องไปด่าตัวเอง เพราะครูบอกว่า เออ ทุกอย่างเกิดขึ้นที่เรา เอาด่าตัวเอง ไม่ใช่ ไม่ใช่ คุณต้องรู้ว่ามันเกิดที่คุณ แต่คุณต้อง หยุดด่าตัวเอง รู้ แค่คุณรู้อะ รู้ เอาไอ้รู้คืออะไรตัวรู้ รู้คุณก็ต้องฝึกอีก รู้ว่าคุณก็ต้องฝึกอีกที่ครูบอกว่าให้ตัดสิ่ง เอ่อ ความคิดลบ ตัดความฟุ้งซ่าน ตัดการด่าตัวเองเนี่ยนะ คุณจะตัดการด่าตัวเองได้ก็ต่อเมื่อคุณรู้ว่าคุณด่าตัวเองอยู่ถูกเปล่า ถูกไหม คุณต้องรู้ตัวก่อนคุณถึงจะตัดได้ถูกเปล่า ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ คุณต้องฝึกรู้ตัว ต้องฝึกรู้ตัวเหรอคะ ใช่ คุณอย่าคิดว่ารู้ตัวนี่ง่ายนะ คุณรู้ตัววันหนึ่งคุณรู้ตัวกี่รอบ คุณรู้ว่าจิตคุณเหวี่ยงไปในอนาคต เฮ้ย พรุ่งนี้จะกินอะไร เฮ้ย ถ้าเขียนอย่างนี้คนอ่านจะด่าไหม เดี๋ยว ถ้าเขียนอย่างนี้คนอ่านจะด่าไหม เขาด่าหรือยัง ยัง นั่นคือจิตคุณไปในอนาคตถูกไหม หรือว่า เฮ้ย เนี่ยตอนนั้นน่ะ เขียนอย่างเงี้ย แล้วคนอ่านด่า ตอนนั้นอดีตใช่ไหม ตอนนั้นอดีตใช่ไหม คุณรู้ตัวไหม คุณรู้ตัวกี่รอบว่าคุณหลุดจากปัจจุบัน คุณรู้ตัวกี่รอบว่าจิตของคุณไม่อยู่ในปัจจุบันแล้วอะ ครูเคยรู้ตัว คุณนั่งนับเนี่ย วันหนึ่งครูไม่รู้ตัว วันหนึ่งครูไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน เจ็ดร้อยกว่ารอบค่ะ ครูรู้ตัว เจ็ดร้อย ครั้งค่ะ คุณล่ะคะ รู้ตัวกี่ครั้ง ของอย่างนี้มันต้องฝึกนะ ครูบอกแล้วนะ ของอย่างนี้ต้องฝึกนะ นะคะ คุณไปฝึกรู้ตัวมาก่อน รู้พอคุณรู้ปุ๊บ คุณตัดได้ คุณเชื่อปะล่ะ คุณลองรู้ก่อนดิ คุณรู้ได้เมื่อไหร่ คุณตัดได้เมื่อนั้นอะนะ เฮ้ย กำลังอ่ะ อาปากกำลังจะด่าตัวเอง เฮ้ย ทำไมเรามันเยี่ย รู้ตัว รู้ตัว กำลังจะบ่นกลด่าตัวเอง หยุดได้ ถูกปะล่ะ คุณต้องรู้ให้ทันอะ คุณรู้เร็ว คุณหยุดเร็วอะ เอาง่ายๆ หยุดบ่นกลด่าสถานการณ์ หยุดบ่นกลด่าคนอื่น และหยุดบ่นกลด่าตัวเองนะคะ เมื่อคุณหยุดบ่นกลด่าแล้วว่า ให้สงบจิตสงบใจแล้วฟ้าจะใสคุณจะได้คำตอบทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณค่ะ ดังนั้นคำถามเนี้ย ครูคะจะยกเรื่องใหม่เขียนใหม่หมดหรือว่าจะด้นสดให้เอามันจบเลยดีเนี่ย คุณมีคำตอบอยู่ในใจนะ ครูไม่ตอบนะ ดีที่สุดสำหรับคุณคือสิ่งที่อยู่ในจิตข้างในของตัวคุณเอง คือสิ่งที่คุณเป็นคือสิ่งที่คุณต้องการจริง นั่นดีที่สุดสำหรับคุณ เมื่อไหร่ที่คุณเลือกมัน มันก็เลือกคุณเหมือนกัน เมื่อไหร่ที่คุณเลือกมัน เมื่อนั้นมันก็คือพาหนะที่จะพาคุณอะไปสู่ความสำเร็จนะคะ วันนี้ครูขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีนะคะทุกคน โชคดีบ๊ายบายค่ะ โชคดีมีชัยนะ ขอให้ประสบความสำเร็จรู้ตัวทุกอย่างทุกประการเลยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ